อู้ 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 โอ้โหอัปเดตใหม่ อัปเดตใหม่ต้องแบบนี้คลาสทุกคลาสรถไฟทุกแบบ รหัสเงินแดงโคตรเยอะ v4 Shop มีบริการ gift อาชีพให้ พร้อมทั้ง gift รถไฟ และบริการรหัสเงินแดงเยอะอาชีพครบ ใครสนใจไปใช้บริการกันได้นะครับ รางที่ตายแล้ว พอดีผมไปเจอ map map หนึ่งครับ คือ map นี้นะฮะ คืออาวุธปืนใน map เนี่ยผมบอกเลยว่าผมอยากให้มันอัปเดตเข้าไปอยู่ใน map จริงมากครับ เพราะงั้นแล้วคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น map นี้ให้ดูกันนะครับว่าอาวุธปืนของ map นี้เนี่ยมันจะอลังการแค่ไหนครับ มาดูกันครับ ว่าแต่ว่ามันเล่นยังไงก่อน เอ่อ อ๋อนี่ไง วู้ลูกซองติด scope ครับ เอ่อมีรถไฟเนาะเราต้องซื้อถ่านหินใช่ไหม นี่ ตังค์ไม่มีซื้อไม่ได้ อะไรวะ เอาแล้วอุ้ยมืดเร็วอะไรขนาดนั้นเนี่ย รู้สึกว่า safe zone จะไม่มีป้อมปืนยิงด้วยนะครับอ๋อนั่นไงซอมบี้นะฮะมีซอมบี้มาด้วย โอ้มีปืนให้เราเลือกสี่แบบเลยอ่ะ อู้อู้ อู้โอ้โหอัปเดตใหม่อัปเดตใหม่ต้องแบบนี้ เช้ายัง โอ้เช้าแล้วอ๋อทุกคนครับ มันนับเป็น wave ครับผมแสดงว่ารถไฟขับไม่ได้นะฮะ มันนับเป็นคลื่นครับคลื่น wave อะ โอเคผมเข้าใจละคือเราจะต้องแบบว่ายันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อให้ผ่านนะครับผมไปแต่ละคืนแต่ละ wave ให้ได้นะฮะกดรับของรางวัลได้ตรงนี้อุ๊ยแล้วแป๊บเดียวมืด คืออะไรวะเนี่ยใส่กระสุนเลย reload เดี๋ยวลองดูปืนกลบ้างครับ <coughs> มาละ ยิง โอ้โห โอ้โห อัปเดตใหม่มันต้องมีแบบนี้แล้วแหละ โอ้โห โอ้โหมีแรงดีดด้วยนะฮะ เฮ้ย แวมไพร์มีผ้าคลุม อ๋อเก็บเงินแดงครับไม่รู้ว่าเก็บมาทำอะไรนะฮะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเก็บมาทำไมแต่เก็บไว้ก่อนนะฮะ reload กระสุน ผู้ทำลายเฮ้ยมีโดรนด้วยอ่ะ โดรน เฮ้ยนั่นบอสปะเฮ้ยไม่ใช่ครับหมาป่า นี่ล่วง กระสุนหมด เอ้า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ reload โถ่เอ้ย เรียบร้อย ต้อง reload ให้พร้อมครับ reload ให้พร้อม ยิง ยิง ล่วงยังไม่หมด หมดไหม เรียบร้อยหมดครับ เก็บเงินแดง wave ที่ห้าแล้วนะ wave ที่ห้าแล้ว ผมจะดูซิว่ามันจะไปได้ถึงสักกี่ wave ท่านผู้ชมครับ wave ห้าแล้วนะ จะไปได้สักกี่ wave รอบนี้มีแต่ซอมบี้เลยเอาสบายสิครับมีแต่ซอมบี้อ่ะ สบายดิ เรียบร้อย ชิลเกินนะขอยากกว่านี้หน่อยได้ไหม ชิลเกินนะครับ อ่ากดรับของขวัญปึ๊บ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ได้ระเบิดควันเหรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกระสุนไม่จำกัดเหรอ โว้ว <laughs> กระสุนไม่จำกัดด้วยคืออะไรอ่ะสโมก เฮ้ยรอบนี้เทสลาป่ะโอ้ไม่ใช่ครับผมหมาป่า โอ้โห ถึงจะมองไม่เห็นนะฮะแต่ก็รู้ว่าซอมบี้นั้นร่วง โอ้ร่วงกันละนาวเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดล่ะ เยี่ยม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  มาเวฟที่เจ็ดครับ มันตัวอะไร อ๋อ อ๋อ เอาดีเอาดี โอ้โห โคตรเท่เลยอ่ะ เอ๊ มันจะถึงเวฟไหนนะบอสถึงจะมาเนี่ยผมคาดหวังว่าจะเจอบอสอยู่นะฮะเดี๋ยวรอดูบอสกันแล้วกันครับมันต้องมีเวฟสุดท้ายแหละผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้จะเร่งความเร็วให้ก็แล้วกันนะครับ ไหนลองใช้โดรนดูสิ ไป โอ้ แต่ตุยไม่หมดนะฮะ โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ยหมาไม่หมาน้อยด้วย หืม อยากเจอบอสแล้ว เฮ้ยเทสลามาแล้ว นี่เนี่ยเทสลาเหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อุ้ยเทสลาสองตัว โอ้โห เยอะว่ะเยอะเยอะ เยอะมากเยอะมาก เออเอาดิ เอาดิโอ้โหเทสลา อุ้ยบอสมาสองตัวเลยเก็บตังค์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  wave ที่สิบแปดแล้วนะฮะแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบง่ายๆครับเพราะว่าศัตรูเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะครับ โอ้โห กดรับของขวัญ แลก ได้อะไรมา โอ้แกตลิง โอ้ยต้องลองแกตลิงหน่อยแล้วว่ะ โอ้รอบนี้ส่งจากตัวใหญ่มาเลยว่ะ ปังอุ้ยดีดมากอ่ะ อุ้ยดีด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 เกิน แกตลิงดีดเกิน โอ้โหดีดดีดดีด อ๋ออ๋อดีดมากดีดมาก ต้องกดต้องกด อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด ว้า อย่าบอกนะว่าได้เริ่มใหม่เลยอ่ะ <laughs> ประมาทไปหน่อยอ่ะ เออได้เริ่มใหม่เลยอ่ะโอ้โห โอเคช่างแม่งปิดคลิปแค่นี้แหละโอเคท่านผู้ชมครับสำหรับแบบนี้นะฮะพอดีผมมาเจอปืนกลนะฮะแล้วก็เป็นสไตล์ลางตุยไงผมก็เลยลองมาเล่นดูนะครับก็โคตรชอบนะครับผมใครอยากลองก็มาลองดูได้นะสนุกอ่ะผมบอกเลยนะฮะได้เล่นปืนแบบหลายแบบมันมากนะครับผมแล้วถ้าปืนพวกนี้อัปเดตอยู่ใน map จริงนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหคงต้องอัปเดตบอสแบบโหดๆมามากกว่านี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะอย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ตีไปเถอะ ตีไปเลยตีไป เอื้อ